รวมถึงนะครับผมคุณตุลย์ภากรธนศรีวณิชชัยครับ Chief of Business Development Officer ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจครับ และแน่นอนครับ คุณมิวศุภศิษฏ์จงชีวิวัฒน์ครับ Chief Communication Officer ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสารองค์กร รวมถึงนะครับคุณฟรังแพทย์หญิงนรีกุลเกตประภากรครับ Chief Marketing Officer ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดนั่นเองครับ สาวสวยของเรานะครับ และปิดท้ายครับผมกับคุณตั้มนายแพทย์ดิษกุลประสิทธิ์เรืองสุขครับ Chief Operation Officer ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการนั่นเองครับ อีกครั้งครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะผู้บริหารของเราทั้ง ห้า ท่านเลยนะฮะนี่ สุดยอดมาก ๆ ครับผมสวยหล่อทุกท่านเลยนะครับตื่นเต้นด้วยนะครับ มาถามความรู้สึกกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้จริง ๆ ต้องบอกอย่างนี้ว่า One Surgery and Aesthetic Clinic ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืน ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่เดือน สอง เดือน แต่ใช้เวลาหลายเดือนมาก ๆ เป็นปีด้วยซ้ำนะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่วันนี้ press release หรือว่า press conference เกิดขึ้นมาแล้ว เริ่มจาก ซี อี โอ สุดหล่อของเราดีกว่าครับ คุณเบิร์ดครับผม
สวัสดีครับแบงค์
ครับผมพี่เบิร์ดครับ
ยินดีได้รู้จักนะฮะ
อ่าครับผมยินดีได้เจออีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
<laughs> ตอนกลางวันนะครับพี่เบิร์ดครับ
ครับ โอเคสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสื่อมวลชน ครอบครัว เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับเอ่อเมื่อกี้แบงค์ถามว่ารู้สึกยังไง ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับที่เราได้รับเกียรติจากทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้มากมายขนาดนี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่แบงค์บอกครับโปรเจกต์นี้เราตั้งใจทำกันมากๆ มีการเปลี่ยนแปลงมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าพวกเรามีทีมเวิร์กที่ดีครับแล้วพวกเราช่วยกันทำงาน จนวันนี้ได้มีโอกาสได้ต้อนรับแขกทุกท่านนะครับที่ที่เป็นมาร่วมเป็นเกียรตินะครับ ก็หวังว่าวันนี้นะครับเราจะได้ถ่ายทอดความตั้งใจของเราให้ทุกท่านได้รับรู้และสัมผัสได้นะครับผมแล้วก็ยังมีหลาย ๆ session จากนี้นะครับที่จะอธิบายว่าเราคือใครเราอยากทำอะไร เราอยากจะทำให้ใครนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมขอส่งไมค์ต่อให้กับ
อ่ะได้เลยครับ โอเคนะครับผมเป็นความรู้สึกเบื้องต้นนะฮะของคุณเบิร์ดได้ขอเสียงปรบมือสักเล็กน้อยนะครับผมนี่ส่งไปต่อให้ผมก่อนละกัน
มาครับ
เอาเป็นว่าเป็นความรู้สึกนะครับในเรื่องของการที่ว่ามารวมตัวกันนะครับผมของผู้บริหารทั้ง ห้า ท่าน ทีนี้ความรู้สึกของสองหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่า คุณมิวกับคุณตุลจะบอกว่าโอ้นี่ก็น่าจะไม่ใช่ธุรกิจแรกที่ทำด้วยกันเนาะก็มีมาหลายธุรกิจแล้วนะครับ แต่เป็นธุรกิจความงามแน่นอนธุรกิจแรกแน่นอน ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผมที่วันเนี้ยสำเร็จแล้วแล้วมีเพื่อนฝูงมีแขกผู้มีเกียรติมีสื่อมวลชนมาให้กำลังใจเยอะมากๆเลย พี่มิวเลยครับ
ก็ก็จริงๆนะครับตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม
คือเวลาไปอีเวนต์เนี่ยยังตื่นเต้นไม่เท่านี้เลย
เฮ้ย
คือไม่คิดว่าทำธุรกิจเองแล้วมันตื่นเต้นขนาดนี้
<laughs> มันมีความเครียดด้วย
โอเคมีความกดดันครับผมแต่ผมว่าอย่างที่พี่เบิร์ดบอกมาเลยคือเรามีทีมเวิร์กที่มากๆ
เออ ครับผม
แล้วก็ต้องบอกว่าคุณหมอและคุณหมอเล็งเห็นบางอย่างในตัวธุรกิจนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถหยิบตัวนี้มาขยายต่อได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยจะเป็นอธิบายต่อ แต่ถ้าพูดสั้นๆ คือเหมือนถ้าเราเป็นคนคนหนึ่ง
ครับ
ที่อยากเข้าคลินิกไปเพื่อทำอะไรบางอย่าง
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าปลายทางของหน้าเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม
คลินิกนี้ตอบโจทย์ครับผม
นี่สั้นๆได้ใจความเลยนะครับผมเรามองเห็นแน่นอนว่าปลายทางจะออกมาเป็นอย่างไร
ครับผม
นะครับ ตุ้นเลยครับผมเป็นยังไงบ้างครับ เห็นบอกว่าเหนื่อยเลยใช่ไหมกับ
ทุกคนลุยถึงหน้างานอยู่เมื่อคืนก็ยังอยู่ตรงนี้
เออ ได้นอนกี่ชั่วโมงลูก
นอนอยู่ครับ
โอเค โอเค
นอนน้อยแต่นอนนะครับ
อ่า
ก็ขอกล่าวต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมสู่ Sanctuary แห่งใหม่ ย่านพระรามสี่นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาเราตั้งใจ
ใส่ ใส่ชู
Century เลย
Sanctuary กำลังนึกหาคำที่
ตอนตอนซ้อมไม่มีคำนี้
อ่า
เออคิดสดคิดสดเลย
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เราอ่าตั้งใจทำอ่าศูนย์ศัลยกรรมกับความงามเนี่ยให้แตกต่างและเป็นที่ที่รู้สึกว่าทุกท่านคือคนสำคัญของพวกเราครับผมก็ประสบการณ์ที่ท่านจะได้จาก Sanctuary One Surgery and Aesthetics พระรามสี่แห่งนี้นะครับหวังว่าจะเป็น comfort zone ของทุกท่านนะครับที่อยากมาเติมเต็มความ self love ความอ่า anti aging นะครับผมแล้วก็ longevity ไปด้วยกันนะครับผมก็ <laughs> ครับที่นี่จะไม่หยุดยั้งการพัฒนาเรื่องนวัตกรรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามีเรื่องน่าตื่นเต้นก็คือเราเป็น first official partner ครับผมกับเทคโนโลยีความงามจากเกาหลีนะครับผมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ แต่ว่าขอบคุณที่มาร่วมงานแล้วหวังว่า One Surgery จะได้ต้อนรับแขกทุกๆท่านเป็นอีกระยะยาวๆต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับผมขอเสียงปรบมือดังนะครับให้กับผู้บริหารของเราทั้ง ห้า ท่านเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมให้พี่เบิร์ดนะครับผมมิวแล้วก็ตุลพักด้านล่างสักเล็กน้อยนะครับผมอีกสองอันนี้ผู้ชายใช้ได้ด้วยไหมครับ
ผู้ชายสามารถใช้ได้
โอเคดีลครับ
ก็คือ
<laughs> เดี๋ยวเธอไปติดต่อเพิ่มครับ
ใช่ก็คือกล้ามเหมือนเหมือนโมเดลที่เราเห็นในนิตยสารอย่างนั้นได้
อ่า ครับ
ค่ะรวมถึงการเสริมซิกแพคหรืออะไรพวกนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีก็มีการมาทำให้เราสามารถมีซิลิโคนที่เราเสริมได้เกือบทุกตำแหน่งของร่างกาย
อื
นะคะสำหรับคำถามแรกส่วนคำถามที่สอง
ม เทคโนโลยี ทรี ดี เข้ามามีบทบาทได้มากน้อยขนาดไหน
สำหรับเทคโนโลยี ทรี ดี นะคะก็คือมีบทบาทมากขึ้นก็คือเดิมทีเราเนี่ยคล้ายๆคุณหมอโบ๊ทกับคุณหมอจ๊อบที่บอกไปเลยเดิมทีซิลิโคนที่เรามาเสริมเนี่ยจะเป็นซิลิโคนที่
Surgery and Aesthetic Clinic อีกไม่กี่อึดใจจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมพร้อมกับผู้บริหารของเราทั้ง ห้า ท่านนะครับ วันนี้มีทั้งรอยยิ้มนะครับผมแล้วก็ความสุขนะครับที่ทุกท่านนะครับผมก้าวไปสู่อีกหนึ่งความสำเร็จนะครับแล้วก็นับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับถ้าพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Cheers To One Surgery and Aesthetic Clinic. Be bold, be confident, and be your number one. Officially open to all the guests and customer. Thank you so much นะครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับ Big big congratulations เลยครับผมสำหรับทีม management team ของเรา นี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จนะฮะ ของทีมผู้บริหารของเรานั่นเองครับ โอเคนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งห้าท่านด้วยนะครับ Cheers Alright นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งห้าท่านถ่ายภาพนะครับผม ด้านหน้านะครับ Modular Gallery ก่อนนะครับผม Modular Gallery คลินิกสวยงามของเรา พี่สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ ต้องบอกอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่านี่คือการร่วมมือกันจากมื้อกินข้าวหนึ่งมื้อนะฮะของคุณหมอตั้มและพี่เบิร์ดนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็มีน้องคุณหมอฟรังและคุณตุลและคุณมิวมาร่วมกันนะครับ เป็นทีมผู้บริหารของตามนั่นเองครับ